ช้อปเพลินใจ OTOP ทั่วไทยที่เมืองคนดีครั้งที่ 2นะครับซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับ คณะกรรมการเครือข่าย OTOP ภาคใต้คณะกรรมการเครือข่ายจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดขึ้นนะครับเป็นครั้งที่ 2 ในการที่จะสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการทั่วประเทศไทยและก็ผู้ประกอบการในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้มีช่องทางในการจำหน่ายนะครับนอกจากนั้นแล้วเรายังให้โอกาสกับบูธ สัมมาชีพชุมชนนะครับในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มาจำหน่ายฟรีบูธสัมมาชีพมาจากไหนครับก็มาจาก สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับมาจากชุมชนท่องเที่ยวOTOPนวัดวิถีนะครับแปลงโคกหนองนานะครับได้นำเอาผลิตภัณฑ์ที่เขาดำเนินการนั้นมาจำหน่ายที่นี่นะครับเป็นการสร้างโอกาสกิจกรรมต่างๆบนเวทีนะครับนอกจากจะมีการแสดงต่างๆของกลุ่มมวลชนแล้วก็ยังมีในส่วนของนักเรียนนะครับเด็กๆน้องๆหนูๆเยาวชนได้มีโอกาสในการที่จะมาแสดงกิจกรรมบนเวทีในการที่จะสร้างสรรค์โอกาสนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะศักยภาพของนักเรียนเยาวชนนะครับในภาพรวมของการจัดงานเนี่ยถือว่าสำเร็จมากนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยยอดของ การจำหน่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นวันแรกเนี่ย1.2 ล้านแล้วมาเป็น1.5 ล้านนะครับมาเป็น1.8 ล้านมาเป็น2 ล้านกว่านะครับเมื่อวานก็2.8 ล้านนะครับวันนี้น่าจะติด3 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างวันที่6ถึง15เนี่ย10 วันเนี่ย มั่นใจว่า17 ล้านเนี่ยถึงแน่นอนอาจจะถึง20 ล้านนั่นคือเป้าหมายที่เราคาดเอาไว้นะครับ ถ้าลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับOTOPภูมิภาคที่จะจัดขึ้นในโอกาสต่อไปผมก็เชื่อว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีความพร้อมมากในการที่จัดงานที่ใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้เป็นการชิมลางมา2 ครั้งของการจัดงานลักษณะนี้ก็เห็นว่า เรามีศักยภาพในการจัดงานที่ดีและก็มีความประทับใจต่อทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการและก็ ผู้ที่เดินมาช็อปที่นี่
วันนี้ทุกๆร้านที่มาร่วมกับที่เรา202ร้านนะคะวันนี้รู้สึกประทับใจบรรยากาศดูข้างหลังได้เลยนะคะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ให้พื้นที่ในการจัดงานที่หน้าศาลากลางแห่งนี้
บรรยากาศช็อปเพลินใจOTOPทั่วไทยที่เมืองคนดีนะครับ วันนี้วันที่ 12 แล้วนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ นักช็อปมากันอุ่นหนาฝาคั่งทีเดียวขณะนี้เวลาประมาณสักบ่าย 3นะครับยังแน่นเลยนะครับ ถือว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยประสบผลสำเร็จในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การคัดเอา ผลิตภัณฑ์OTOPนะครับแล้วก็พวกชวนชิมมานะครับจะเห็นว่า มีลูกค้าจำนวนมากที่ให้ความสนใจมาช็อปกันมาชิมกันนะครับ มันจะส่งผลถึงการจัดงานในโอกาสต่อไปด้วยว่าในปีต่อไปเนี่ย สุราษฎร์ธานีก็จะเป็นโมเดลในการจัดกิจกรรมลักษณะแบบนี้เพื่อที่จะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการOTOPเนี่ยได้มีแหล่งจำหน่ายนะครับสร้างรายได้ ผู้บริโภคในพื้นที่เนี่ยได้บริโภคจับจ่ายสินค้าที่มีคุณภาพเนี่ยเป็นตลาดสัมมาชีพชุมชนนะครับซึ่งเราให้โอกาสมาจำหน่ายในงานนี้ด้วยนะครับเป็นการฝึกการจำหน่ายให้มีศักยภาพ ในการที่จะเป็นมืออาชีพในโอกาสต่อไปนะครับขอ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พี่น้องในจังหวัดสุราษฎร์ธานีพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยได้มาใช้บริการงานช็อปเพลินใจOTOPทั่วไทยที่เมืองคนดีครับผม สวัสดีครับ